ทุที่สามก็มายืนรอตรงจุดสตาร์ทของเราแล้วค่ะเช็คอินเสร็เลยนะคะอีกสักพักนึงเราจะทำการปล่อยตัวกันค่ะค่ะวิ่งออวันนี้วันที่13บกุมภาพันธ์2 5 6 5การวิ่งมินิมาราท,รทนอ,อนเผื่อนห้อยหลวงจังหวัดอ,อุดรธาน,นีนะคะกำลังจะเริ่มขึ้นตอนนี้กำลังจะปล่อยตัวผู้เข้าแข่งขันรุ่นอายุ45 ถ5ในชุส10กิโเมตรแรกนะคะดในชุดที่สามนะคะเตรียมตัวกางปล่อยตัวในชุดที่3นะคะ4 50 9 50 54 55 59ในส่วนของ10กิโลเมตรท้ายค่ะนักสุดยตรตัวด้ลเหลือเวลาอีก1นาทีนะคะกครู่งนะคะ่คมีความกนะผมอันเองบราง็งัน และในลับปในชที่4นะคะเตรียมตัวด้วยนะคะส0กมชาย60คนและเปีขึ้นไปรอแมาด้านหลังนี้คะตอนนี้กำลังจะเริ่มปล่อยตัวสตาร์ท10กิเมตรชายช่วงอายุ5ี่สิบห้าสี่้ห้าห้าบานะครับ สักพเราจะทำการป่อยตัวในชุดที่สามิลูกเมค่ะสิบห้าสิบเก้าห้าสิบห้าสี่และตอนนี้กำลังรอเวลาอยู่นะคะกำลังปล่อยตัว้ะคะ <c oughs> เหลือเวลาอีกไม่นานนะคะการปล่อยตัวจะเริ่มขึ้น อีกยี่สิบวินะคะอีกยี่สิบวิกําลังนับพอยหลังนะคะตอนนี้